นางกัญญาณัฐชื่นพิมายพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท นางจิต คุณแม่จิตนางคาทรพร้อมครอบครัวห้าสิบบาท นายธนเดชชื่นพิมายพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท คุณพ่ออุทยาปานทองพร้อมครอบครัวยี่สิบบาท นางสาวสุภาพรพานแก่นพร้อมครอบครัวสี่สิบบาท นางสาวทิติยาความลำพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท เด็กหญิงภัคพรผ่องใส พร้อมครอบครัวยี่สิบบาท เด็กหญิงพรทิวาผ่องใส พร้อมครอบครัวยี่สิบบาท คุณแม่วิภาขาวละออ พร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท คุณแม่สมนไพรบึง พร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท นายไพศาลจันดากุล พร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท นางสาวปรีชยาสมสะอาด พร้อมครอบครัวยี่สิบบาท เด็กหญิงณภัทราวิชัย
วันนี้ท่านก็จะเป็นองค์แสดงธรรมในภาคเช้า นะโปรดญาติโปรดโยม นะผู้ที่มาให้ทานร่วมกันอุปถัมภ์อุปถากชักชวนกันมานะชักชวนกันมา วันละนิดวันละหน่อยเมื่อมารวมกันก็จะเป็นจำนวนมากเลย นะก็จะเป็นจำนวนมากเป็นการทำบุญใส่บาตร นะสำหรับภัตตาหารในแต่ละวันแต่ละวันนั้นก็เพียงพอ นะเพราะว่าเราใส่ สำรับ ให้พระสงฆ์ท่านได้พิจารณาเอง ไม่ได้ใส่สำรับท่านใดมานำมา เป็นหม้อเป็นแกง เป็นของหวานของคาวอะไรก็ตาม เป็นผลไม้อะไรก็ตามเรามาเอามา เรียกว่ามาถวาย เดี๋ยวแล้วก็จะได้นิมนต์พระสงฆ์ท่านหลังจากที่ท่านรับบิณฑบาตเสร็จท่านก็จะพิจารณา ข้าวมากท่านก็จะเอาออกข้าวน้อยท่านก็จะเพิ่มเติม นะเรียกว่ารู้ตนฉันมากฉันน้อย นะฉันมากฉันน้อยฉันให้พอดี นะส่วนที่เหลือนั้นก็จะเป็นของญาติโยมที่มาร่วมบุญจะได้อยู่ได้กินได้ทานด้วยกัน
ยังไม่ได้ใช้
นะหากว่าเหลือในส่วนนี้ก็ยังสามารถที่จะนำไป เผื่อแผ่แจกลูกแจกหลานที่อยู่ในบ้านได้อันนี้เป็นบุญโยม นะเป็นบุญถ้าอย่างอื่นแล้วงานอย่างอื่นแล้วไม่มีนะโยมเลย นะมีแต่อยู่ในวัดนี่แหละที่ เป็นการเผื่อแผ่ให้กับทุกทุกคน รวมไปทุกคนเลยทุกคนไหนมาก็ได้อยู่ได้กิน ตามมีตามได้แต่โยมนะตามมีตามได้วันนี้เรา ทำบุญใส่บาตรเสร็จฟังเทศน์ฟังธรรมเสร็จนะเราก็จะได้รับพรจากพระสงฆ์องค์ใหญ่แล้วก็ จะได้ร่วมรับประทานอาหารกัน ในแต่ละวันสิ้นโครงการในวันที่สามสิบตอนเช้า พระสงฆ์ทั้งมวลก็จะได้ เรียกว่า ออกอัมพานคืออยู่ตาม พระวินัยจบครบตามพระวินัยแล้วท่านก็จะได้ไปสู่สถานที่อื่น แสวงบุญ ไปประพฤติไปปฏิบัติณสถานที่อื่นๆอีกต่อไป อันนี้เป็นผู้ที่ปฏิบัติฝักใฝ่ใน การแสวงหาธรรม นะแสวงหาธรรมเรียกว่า มาดูตนเองได้มาอุปถาก นะเราเป็นผู้ได้ชื่อว่าไม่ประมาทในการดำรงชีวิตไม่ประมาทในการสั่งสมบุญ นะบุญ ที่เราได้ทำทานที่เราได้ให้กับพระสงฆ์พระสงฆ์นี้ได้ชื่อว่าเป็นเนื้อนาบุญของโลกโยม เป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐนะเป็นเนื้อนาบุญอันดีเลิศ นะถ้าเป็นนา อย่างที่เราทำได้ทำนาก็ว่าเป็นนาดีมีน้ำอุดมสมบูรณ์ นะมีปุ๋ยดี ดินดีปุ๋ยดีหว่านพืชลงมันก็เจริญงอกงาม นะงอกงามให้ผลให้ผลงามเหมือนพระสงฆ์โยมท่านเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ นะเราทำบุญใส่บาตรเราใส่บาตรเราอุปถัมภ์ นะเราอุปถาก ไม่ได้เฉพาะว่าถวายภัตตาหารถวายสิ่งอื่นๆนะในปัจจัยเขาเรียกว่า ปัจจัยเครื่องอาศัยของบรรพชิตปัจจัยเครื่องอาศัยของผู้ที่นักเป็นนักบวช นะใน ต้นก็คือจีวรนะเราได้ถวายจีวร นะแก่พระสงฆ์